สบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสองฝั่งโขงสองฝั่งไทยลาว มื้อนี้ก็มาพบกับไพลินอยู่ในช่องไพลินสาวลาวบ้านนา มื้อนี้ไพลินก็สิมาแกงบักมี่ใส่กระดูกหมูเนาะทุกคน อันนี้ก็สิเป็นเครื่องแกงบักมี่เนาะทุกคน บ้านพ่อแม่พี่น้องเคยเฮ็ดกินบ่ เพราะว่าอันนี้ไพลินก็เฮ็ดเป็นครั้งแรกคือกันเนาะ ก็สิมีพระเอกของเฮาหรือว่านางเอกของเฮาก็คือบักมี่ แล้วก็น้ำยานาง แล้วก็มีกระดูกหมู แล้วก็ใบชะพลูหรือว่าใบผักอีเลิศนั่นเองเนาะ ก่อนอื่นเบิดไพลินก็สิค้างหม้อแล้วก็เอาน้ำใส่หน่อยนึงเพื่อให้ได้ต้มบักมี่เนาะทุกคน ต้มบักมี่ลงไปนั่นเนาะทุกคน ไพลินก็สิเอาน้ำใส่แล้วก็ท่าให้หม้อฟดเนาะทุกคน แล้วไพลินก็สิเอาแป้งนัวหรือว่าผงเทวดาของเฮาใส่ลงไป แล้วก็เอาเกลือใส่เนาะทุกคน ใส่เกลือลงไปหน่อยนึง หลังจากนั้นเฮาก็สิต้มเนาะทุกคน ต้มให้หม้อมันฟดนั่นเองเนาะ ต้มให้หม้อมันฟดแล้วเฮาก็สิไปตำข้าวเบื่อเนาะทุกคน นี่ก็คือเป็นข้าวเบื่อของเฮา ไพลินก็สิเอามาตำยวกๆๆๆเนาะ ไพลินก็สิเอาบักเผ็ด แล้วก็สิเอาอันหอมบั่วใส่เพื่อให้มันแซ่บเนาะทุกคน หรือว่าให้มันนัวนั่นเอง บางคนเพิ่นก็สิบ่ใส่ แต่ไพลินสิใส่เนาะ เพราะว่าเฮ็ดกินแต่ละเทื่อต้องมีหอมบั่วแดงหรือว่าหอมบั่วหยังก็ได้เนาะทุกคน ใส่ลงไปโลด <laughs> ไพลินก็บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าไพลินก็เฮ็ดครั้งแรกแล้วก็กินครั้งแรก <laughs> ฮิบ่แม่นละ อันนี้ก็มั่วไปแล้ว สูตรนี้ก็มั่วตัวไปเลยเนาะทุกคน เพราะว่าท่านใส่อันใดเฮาก็ใส่ไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาตามความถนัดของเฮาเองนั่นแหละเนาะ ไผสิใส่แบบใดก็ใส่ลงไปได้เนาะทุกคน แต่ถ้าว่ามันบ่เป็นกินมาเว้ย บ่แม่นไพลินเด้อบอก <laughs> เฮาก็ซอยๆใส่ละ ไพลินก็สิทำการเอาสากข้าวเบื่อเนาะทุกคน สากข้าวเบื่อมาตำยวกๆๆๆให้มันเข้ากันนะทุกคน ตำไปจนกว่าข้าวเบื่อเฮาสิแหลกหรือว่าบักเผ็ดเฮาสิแหลกเนาะ เอาตำบุบๆไปหน่อยนึงก็ได้ หรือว่าไผสิเอาแหลกๆคือไพลินว่าก็ได้เนาะ ไพลินสิตำให้มันแหลกๆให้มันละเอียดเลยเนาะทุกคน ตำยวกๆลงไปเอาตามใจเลยเนาะทุกคน ไผอยากเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดได้เนาะ แต่อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของไพลิน หรือว่าเป็นการเรียนเฮ็ดของไพลินเลยเนาะทุกคน เพราะว่า <laughs> ไพลินบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ อีแม่ว่าอยากกินแกงบักมี่ใส่กระดูกหมู ไพลินก็มาเฮ็ดเนาะทุกคน บ้านพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดแบบใดก็คอมเมนต์มาบอกไพลินได้เด้อ อันนี้ก็ไพลินเฮ็ดเป็นครั้งแรกหรือว่าประลองฝีมือหั้นนะ <laughs> บ่แม่นแหละ อันนี้ก็เป็นของกินที่แบบหายากเด้อทุกคน คือแบบบักมี่นี่ก็โอ้ เอามาต้ม โอ้ อย่างบักหลายๆเนาะทุกคน ก็เฮ็ดตามเพิ่นอยากหั้นแหละเนาะทุกคน ก็มาเฮ็ดให้อีแม่กิน เฮาก็ต้มบักมี่อีหยังสุกแล้วเรียบร้อยเนาะ เฮาเลิกโรงเรียนมาก็สิเป็นประมาณนี้แหละ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ก็คลิปก็สิมีแต่แบบวิถีชีวิตในแต่ละมื้อของไพลินเอง หลังจากที่เลิกโรงเรียนมาเฮาก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแต่งแลงแต่งงายตามสไตล์สาวลาวนี่แหละเนาะทุกคน ตามสไตล์วิถีชีวิตของสาวลาว หลังจากที่เฮา ตำแล้วเนาะ ไพลินก็สิเอาน้ำยานางทอกใส่เนาะทุกคน เอาน้ำยานางทอกใส่ หลังจากที่เฮาเลื่อนคลิปไปหลายแล้วเนาะทุกคน เว้านอกเรื่องไปหลายแล้ว เฮาก็สิมาเข้าในคลิปเฮาต่อ เอาน้ำยานางทอกใส่ในข้าวเบือที่เฮาตำเนาะ ก็คนๆๆ ให้มันเข้ากันเนาะทุกคน บ่ให้มันเป็นก้อนเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็สิไปเบิ่งหม้อเฮา แล้วก็เอาน้ำยานางทอกใส่ เอาน้ำยานางทอกใส่หม้อหั้นแหละทุกคน เอาทอกใส่ให้มันตั๋วๆ หรือว่าให้มันฟดเนาะทุกคน ถ้ามันฟดแล้วเฮาก็สิถิ่มมันปะเมี้ยนเนาะทุกคน ฟดแล้วเฮาก็สิทำการเอานางเอกเฮาลงเลย ก็คือแม่นกระดูกหมูนั่นเองเนาะ เอากระดูกหมูลงไปต้มก่อนเนาะ ใผอยากใส่ขั้นตอนใด ใผอยากเฮ็ดตามขั้นตอนกะบ่ว่ากันเด้อ เพราะว่าไพลินเฮ็ดล่วงลัดตัดขั้นตอน ไพลินบ่เฮ็ดตามขั้นตอนนะทุกคน หลังจากนั้นก็สิเอาฝาหม้อมาอัด แล้วก็ซนไฟใส่ ลุกส่ำใดให้มันลุก ให้มันสุกไวๆ หั้นนะ ตามสไตล์คนขี้คร้านตื่นสวยคือเฮา หลังจากที่มันฟดแล้ว ไพลินก็สิมาไขฝาหม้อเปิดเบิ่งเนาะทุกคน ถ้ามันสุกแล้ว ไพลินก็สิไปเอานางเอกของเฮาลง ก็คือแม่นบักมี่นั่นเองเนาะทุกคน เอาลงไปเนาะ แล้วก็คนๆ แล้วก็สิต้มปะเมี้ยนให้มันสุกเนาะทุกคน ให้มันสุกอีก เพราะว่าไพลินต้มมื้อเช้านี่ก็บ่ได้เปื่อยปานใดเนาะ แล้วเฮาก็สิฝาหม้อปิดเมี้ยนเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาปลาแดกเนาะ เอาปลาแดก หรือว่าปลาแดกพันปีอีแม่ใส่เนาะทุกคน เอาปลาแดกพันปีลงไป เฮ้ย ปลาแดกพันปีว่าซั่น ปลาแดกพันปี หรือว่าปลาร้านั่นเองทุกคน อันนี้ก็เป็นปลาแดกแม่ไพลินเองอยู่ในกระปุกนี้ โอ้ พันปีอีหลีทุกคน เฮาก็สิตักตองๆ ใส่เนาะ ใผอยากใส่น้อยใส่หลาย ใผบ่กินปลาแดกกะบ่ใส่ก็ได้ แต่แนะนำคันอยากให้แซ่บก็คือใส่เนาะ ตามสูตรอีแม่เพิ่นบอกมาเนาะ แม่ไพลินเป็นคนบอก เพิ่นก็บอกว่าอยาก แต่เพิ่นบ่เฮ็ดกิน แต่ต้องเป็นไพลินเฮ็ดเท่านั้น เอ้ย เฮาก็พอดีเนาะ ก็ได้มาอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านเฮาเบิ่งเนาะทุกคน ไพลินก็สิตองปลาแดกลงไป เอ้ย มันใส่หลายก็เค็มหั้นนะ <laughs> นอกเรื่องไปหลายแล้ว ก็กลับเข้าในคลิปคือเก่าเนาะทุกคน เอา เฮาก็ตองปลาแดกลงไปเนาะ ตองปลาแดกลงไป แล้วก็ทำการเตาะๆๆๆ ตองๆ ลงไปเนาะ ใส่หลายมันสิเค็มเด้อทุกคนเด้อ เฮาก็สิตองๆ ลงไปประมาณนี้ แล้วก็มายัดใส่หั่นเมี้ยน แล้วเฮาก็สิคนๆ แล้วก็ปิดฝาหม้อเมี้ยน เอ้ย บ่คนเลย ปิดหม้อเมี้ยนเลยเนาะ ใผสิเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดเนาะทุกคน ตามสไตล์ของตัวเอง หรือว่าตามสูตรของตัวเองมีอยู่เนาะ หลังจากนั้นเฮาก็ถิ่มหม้อปะเมี้ยนประมาณหนึ่ง แล้วเฮาก็ให้มันฟด แล้วเฮาก็สิไปเอาข้าวเบือเนาะทุกคน เอาข้าวเบือ หรือว่าข้าวที่เฮาแช่เมี้ยนเนาะ โอ้ บางคนเพิ่นก็สิงง ข้าวเบือแม่นหยัง กินข้าวเบือมันบ่ตายบ่ เฮ้ย อันนี้มันบ่แม่นละ <laughs> เฮาใส่ข้าวเบือลงไปแล้วเฮาก็ทำการคนๆ แล้วเฮาก็สิปิดฝาหม้อปะเมี้ยนเนาะทุกคน ถ้าจนกว่ามันฟด หรือว่าหม้อเฮาฟดเนาะทุกคน หม้อฟด แล้วเฮาก็สิคนๆ เพื่อบ่ให้ข้าวเบือมันติดก้นหม้อเนาะทุกคน ຢ້ານເຂົ້າເບືອມັນຕິດກົ້ນໝໍ້ ແລ້ວມັນຊິໄໝ້ໝໍ້ນັ້ນເອງທຸກຄົນ ມັນຊິໄໝ້ນັ້ນເອງ. ເຮົາກະຊິຄົນໆ ຄ່ອຍຄົນເທື່ອລະໜ້ອຍເນາະ ດົນໆເຮົາຊິມາຄົນເທື່ອໜຶ່ງ ດົນໆເຮົາຊິມາຄົນເທື່ອໜຶ່ງແບບນີ້ເນາະ. ຄົນໄປຄົນມາ ຄົນຢູ່ຫັ້ນແຫຼະເນາະທຸກຄົນ ຄົນທີ່ໂຄເລໃຫ້ມັນເຂົ້າກັນ ຫຼືວ່າບໍ່ໃຫ້ເຂົ້າເບືອເຮົາຕິດກົ້ນໝໍ້ເນາະ. ເຮົາກະຊິທຳການຖິ້ມປະມ້ຽນໄປໄລຍະໜຶ່ງ ຈົນກວ່າໝໍ້ເຮົາຊິຟົດ ຟົດແລ້ວເຮົາກະຊິທຳການປົງເນາະທຸກຄົນ ທຳການປົງມາມ້ຽນເນາະທຸກຄົນ. ມັນສຸກແລ້ວເຮົາກະຊິທຳການປົງ ແລ້ວເຮົາກະຊິຄົນໆໆ ແລ້ວກະຕຽມເອົາໃບສະພູ ຫຼືວ່າຜັກອີເລີດ ຫຼືວ່າຜັກນາງເລີດ ເຮົາໃສ່ລົງໄປໃນໝໍ້ນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນ. ຄົນໃຫ້ເຂົ້າເບືອມັນເຊົາຕິດກົ້ນໝໍ້ກ່ອນເນາະ ໄພລິນລືມຄົນເນາະ ປະໄປໄລຍະໜຶ່ງ ໄພລິນກະລືມຄົນເນາະ. ຫຼັງຈາກນັ້ນໄພລິນກະຊິເອົາມີດນີ້ເດີທຸກຄົນ ມີດຊ່ວຍ ມີດຄູ່ໃຈແຫຼະທຸກຄົນ ເອົາມາຊອຍເວີຍ ເຫ່ຍໄປ ເຫ່ຍສຸເຫ່ຍສະ ເຫ່ຍສະເຫ່ຍຊາຍ ເຫ່ຍຢາກຢາຍໄປເລີຍທຸກຄົນ. ໄພລິນກະຊິຊອຍໃສ່ ໄພລິນເຮັດຫຍັງຫັ້ນບໍ່ມີຄ່ອງແຄ້ວຄ່ອງມືຈັກຢ່າງນະ ຄັນວ່າເຮັດຄ່ອງແຄ້ວຄ່ອງມືຫັ້ນບໍ່ແມ່ນໄພລິນຢ່າງແນ່ນອນ ເພາະວ່າເຮັດຫຍັງກໍມັນຕ້ອງເປັນຄັ້ງແລກຫັ້ນນະທຸກຄົນ ມັນຄ່ອຍຊິແບບ <laughs> ທ້າທາຍດີເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຊອຍໃບສະພູ ຫຼືອັນໃດໃສ່ແລ້ວ ແລ້ວເຮົາກະຊິຄົນໆເນາະ ແຕ່ຊິໃສ່ອັນອື່ນກະໃສ່ໄດ້ບ້າງ ໄພລິນກະບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ເປັນຄັ້ງແລກຂອງໄພລິນນີ້ທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກະຊິເປັນໜ້າຕາແກງບັກໝີ່ໃສ່ໝູຂອງໄພລິນເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດທຸກຄົນ ເປັນຕາກິນຢູ່ບໍ່ ເປັນຕາແຊບຢູ່ບໍ່ທຸກຄົນ? ແຕ່ກະແຊບຢູ່ເດ້ທຸກຄົນ <laughs> ມາເດີ ກິນເຂົ້າແລງນຳກັນເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກະເປັນໜ້າຕາຂອງແກງບັກໝີ່ຂອງໄພລິນເນາະທຸກຄົນ. ໄພລິນກະຊິຊີມເບິ່ງທຸກຄົນ ຊີມເບິ່ງສີມືຕົວເອງ. ເຮົາກະຊິທຳການຊີມເບິ່ງຂີ້ມືຕົວເອງເນາະ ຄົນໆໆໆ ໂຄເລ ໂຄເລ ໂຄເລໄປ ແລ້ວເຮົາກະຊິຊີມເບິ່ງ ຖ້າວ່າລົດຊາດໂອເຄແລ້ວ ເຮົາກະຊິບໍ່ຕື່ມຫຍັງໃສ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຮົາກະຊິທຳການຊີມເບິ່ງກ່ອນຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນ ທຳການເປົ່າໆ ດຽວມັນຊິລວກປາກເນາະ. ຊີມເບິ່ງກະລົດຊາດກະໂອເຄແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ໂອເຄແລ້ວ ເຮົາກະຊິທຳການປິດໝໍ້ອັດມ້ຽນເນາະທຸກຄົນ. ກະຖືວ່າ ໂອ້ ພໍໃຊ້ໄດ້ຢູ່ ເພາະວ່າມັນເປັນຄັ້ງທຳອິດຂອງເຮົາ. ສຳລັບມື້ນີ້ກະຂໍເອີ່ຍຄຳວ່າ ສະບາຍດີ.